สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจประชาชาติธุรกิจออนไลน์นะคะ วันนี้บอกเลยว่าวันนี้ประชาชาติเนี่ยพาทุกคนมานอกสถานที่นะคะ ซึ่งรับรองว่าคนขี้เมื่อยคนออฟฟิศเนี่ยจะต้องถูกใจแน่ๆ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนนะคะ อาภานวดแผนไทยที่จังหวัดอ่างทองนะคะ ซึ่งมีทีเด็ดก็คือป้าปุ้มนั่นเองค่ะ ปราชญ์ด้านการนวดนะคะ ที่ป้าปุ้มเนี่ยเมื่อก่อนนะคะเขาเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ แล้วก็ไปเรียนนวดไปทุกหลักสูตรเลยนะคะ ทั้งจากกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็จากศาสตร์แพทย์แผนจีนนะคะ ก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาให้ป้าปุ้มเนี่ยได้โชว์นวดกันค่ะ เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะป้าปุ้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่ก็คือป้าปุ้มนะคะ ที่บอกว่าเป็นปราชญ์นวดนะคะ แห่งจังหวัดอ่างทองเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะให้ป้าปุ้มนะคะ โชว์นวดคอบ่าไหล่เอาใจคนออฟฟิศนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวป้าปุ้มโชว์ให้หน่อยนะคะ
นี่ สวัสดีค่ะ
โอเค
ป้าปุ้มอาภานวดแผนไทยนะคะ ที่เรียนรู้นวดแผนไทยมา แต่เอกลักษณ์ของการนวดแผนไทยที่จะรักษาดูแลคอบ่าไหล่ ป้าเอาเอกลักษณ์ของตัวเอง คือป้าปุ้มนวดแขนนะคะ นวดแขนแปลกแต่จริง ลองดูสิคะ นวดแขน เราจะมียานวดสมุนไพรของเราคือ ตัวนี้
อ่า
อ่า ตัวนี้เป็นตัวเด่น และเป็นนางเอกของเรา
เป็นนางเอกเลยเหรอคะป้า
เป็นนางเอกเลยค่ะ เป็นนางเอกที่บ้านเลยค่ะ
เออ
เพราะว่าขายดีมากเลยค่ะ
นี่ขายขวดเท่าไหร่คะเนี่ย
ขวดละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อืม
ถ้าซื้อร้อยขวด เราคิดแค่เจ็ดพันบาท อ่า
<laughs> แอบขายของนิดนึงค่ะ
เราให้ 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 เราให้ราคา เพราะว่าคนที่ คนที่มีเงินน้อยจะได้ใช้นะคะมาเลยค่ะ
อืม
เราให้เต็มที่เลยค่ะ ไม่มีตังค์เราก็แจกฟรีนะคะ
เอามาดูกันนะคะ นวดแก้ปวดคอบ่าไหล่ไมเกรน แต่ว่านวดที่แขนเนี่ยมันแปลกยังไง
อ่า
เดี๋ยวดูเลยค่ะ
อ่า เรานวดที่แขนนะคะ แขน อันนี้เป็นจุดศูนย์รวม จุดศูนย์รวมของหัวไหล่
อืม
อ่า แล้วค่อยๆคลายนะคะ ตัวนี้เป็นต่อมน้ำเหลือง
อ๋อ
ค่อยๆคลาย ไม่ต้องแรงค่ะ เห็นไหม ปลายปลายนิ้วไหมคะ อ่า
อืม
แค่ไม่ ไม่ ไม่ต้องแรง ไม่ต้องกดจุด ไม่ต้องใช้แรงมากมาก เห็นไหม ปลายปลายนิ้ว
อืม
ห้าเส้น ห้าเส้นที่นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย มันจะอยู่ตรงจุดนี้หมดเลยนะ แล้วเราค่อยๆ
อันนี้เราเราปวดคอปวดบ่าปวดไหล่แล้วทำไมเราถึงนวดที่แขนนะคะปุ้ม่
ตอนนี้คน อา ศาสตร์ของป้าปุ้ม จุดเด่น ที่เราเรียน ที่เราเรียนมา เรามาผสมผสาน แล้วก็พอนวดแขนคนที่กำมือไม่ได้
อืม
ป้าปุ้มให้เลยนะคะ กำมือไม่ได้ อย่างกำมือได้แค่นี้ จับเลยค่ะ จุดนี้จุดเดียว ค่อยๆกดจุดตรงนี้นะคะ ไม่เจ็บ
อืม
เห็นไหม
อ๋อค่อยๆนวดไป
ค่อยๆนวดค่อยๆนวดไปเรื่อยๆนะคะ
อ๋ อ
แล้วเดี๋ยวก็เรากำมือดู อ่ะ กำมือมา แบไป กำมา แบไป แล้วก็ นิ้วนาง นิ้วกลาง นิ้วกลางอยู่ตรงนี้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วกลางอยู่ตรงนี้
อืม
อันนี้นิ้วนาง นิ้วกลาง นิ้วก้อยนะคะมันจะเป็นลงมาลงมาเนี่ยนิ้วก้อยนะคะ
อืม
นิ้วก้อย แล้วจะไปจุดสะท้อนคือเส้นที่สี่ของร่างกายคือเส้นกาลาธารี
อืม
มันเป็นเส้นสะพายแร่งแต่ไปได้คอ
โอ
แปลก
้ ป้าปุ้ม
เนี่ยค่ะ
ป้าปุ้มขาป้าปุ้มไปเรียนนวดที่ไหนยังไงมาบ้างคะเนี่ย
สมัยก่อนปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
อืม
สี่สิบแปด
อืม
มีหมอจีนเขามาที่ตลิ่งชัน
อืม
เขามา มา มาสอน เห็นไหมฮะ กระดูกข้อ
อืม
กระดูก กระดูกข้อ ลมอยู่ในข้อเยอะ
อันนี้ก็เป็นท่าหนึ่งใช่ไหมคะป้า
ใช่เนี่ยฮะ เนี่ย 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 ข้อ ลมในข้อเยอะ พอลมในข้อออกมาแล้วปุ๊บ หนูสบาย
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ สบาย
ค่อยๆหมุนค่อยๆอ่า
ค่อยๆหมุนนิดๆ ไม่ต้องแรงค่ะ ไม่ต้องแรง
อุ้ย <laughs> อาจจะดังนิดนึงนะคะแต่ว่า ผลลัพธ์เนี่ย
สุดยอด
สุดยอดเลยใช่ไหมคะเบาสบาย
ค่ะเนี่ย สบายมาก แล้วก็ เรานวดเรื่อยๆ นวดไป ไม่ต้องแรง ถ้าแรงแล้วมันจะเป็นการอักเสบ แล้วก็คนนวดเนี่ย
อืม
คนถูกถูกนวดเนี่ย จะไม่อยากนวด ค่อยๆทำ
อืม
จับมาเลยค่ะ
อ๋อ
เวลาปู เวลาปูมันหนีบคนน่ะ มันจับสองนิ้วหนีบ เห็นไหม
อืม
เราก็เอาสองนิ้วหนีบมา นี่คือเอา
อืม
เอา เอา เอาของจริงมาทำ อ่า นี่เห็นไหม
โอ้โห
สบาย เห็นไหม สบาย แล้วเวลาแขนเราทำงานเยอะ เรามีการจัดกระดูก จัดกระดูกค่อยๆวาง เห็นไหมฮะ มันไปนู่น หัวไหล่นู่นเนี่ย
อ๋อ
นี่นี่คือการจัดกระดูก
ค่อย
ค่อยๆ นิ่มๆ เชื่อดกันนิ่มๆค่ะ ค่อยๆเชือด
ๆ <laughs> ค่อยๆเชื่อนะคะ
นี่ ค่อยๆเชือด เห็นไหม เห็นไหมอ่ะหนูยกแขนดู จับหูตัวเอง เห็นไหม มันจะไป
จักรแลกัน
มันจะไปหวาน หวานกว่าที่ ที่ไม่ถูกนวดเลย
อืม
จะสบายด้วย แล้วถ้า ถ้าคนที่ปวดหลัง ถ้าแก้อาการตรงนี้
เออ
แก้อาการตรงนี้ ถ้าไม่หลุด ป้าให้จุดหนึ่ง จุดสถา จุด balance นะคะ จุด balance คือ
ยังไงคะจุด balance
จุด balance คือเราเอามือสอง เอาสิ่งนี้มาปุ๊บ เอาหนูยกขึ้นมา แล้วก็กดจุดตรงนี้ อ้าว หนึ่งยกขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ้าว หนึ่งครั้ง แล้วไต่ลงมา อันนี้คือเส้นประสาท ที่ ที่หัวบ่า มันจะสะท้อนไปบ่าได้อ้าวยกขึ้นมา
อันนี้คือแก้ปวดหลังเหรอคะ
ปวดหลังเอ้ย ปวดปวด
อ๋อ
ปวด ปวด ปวดหลัง ปวดคอ ปวดบ่านี่นะ ได้หมดนะ
อ๋อ
ได้หมดเลย นี่ นี่ค่ะ เนี่ย ตัวคลาย อ่า แล้วลองจับหูตัวเอง จะหวานกว่า เหมือน เหมือนกับเราใส่จาระบีเข้าไปในข้อ
อืม
ความรู้สึกไหม
ค่ะ
นั่นน่ะ
มีบางคนสงสัยนะคะ ว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนเดี๋ยวให้ป้าปุ้มบอกนิดนึงค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะป้าปุ้ม
อยู่ อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง
จังหวัดอ่างทองนะคะเป็นวิสาหกิจ
ค่ะ วิสาหกิจชุมชนอาภานวดแผนไทย
ชุมชน นวดแผนไทยนะเมื่อกี้เนี่ยเราก็ได้ดูท่าง่ายๆนะคะ
จ้ะ
จากเอ่อเป็นการสาธิตเพื่อนวดผ่อนคลายกล้ามเนื้อ
ค่ะ
จากการปวดบ่าคอไหล่นะคะ ที่เกิดคนออฟฟิศหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเป็นกัน นอกจากนี้แล้วเนี่ย เมื่อกี้เราโชว์ไปข้างเดียวใช่ไหมคะป้า
ค่ะ
ก็คือต้องทำอีกข้างเหมือนกันใช่ไหมคะอ่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะทำเหมือนกันค่ะแล้วจะได้ผลชัดเจนค่ะ
อืม อืม นอกจากนี้เนี่ย ป้าเขายังมีผลิตภัณฑ์พิเศษ ที่เป็นโอท็อปของป้าเองเลยก็คือหมอนไม้
หมอ หมอหมอในมุ้ง
อ่า
ไม้ป้าปุ้ม
อืม
หมอในมุ้งนี่คือเป็นไม้สัก
อืม
ไม้สัก เป็นท่อนไม้สัก สมัยก่อนตอนป้าป้าเป็นอัมพฤกษ์ ป้าเป็นอัมพฤกษ์นอนอยู่ในมุ้ง
อืม
แล้วก็กระดุกกระดิกไม่ได้ส่วนหลังป้าก็ได้ไม้หนมเค้กของลูกสาวที่เรียนที่ที่เรียนอ่าเค้กนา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 พันธุ์มาที่จากกรุงเทพแล้วก็
ครีเอทีฟสุดๆเลย
ใช่แล้วก็เอาไม้นวดเนี่ยเก็บ เป็นกรุขึ้นมาหัวเตียหัวนอนสมัยก่อนไม่มีหมอไม่มีมุ้งลวดมีแต่มุ้งที่เราต้องกาง
อืม อืม อืมอืม
แล้วตอนนี้พอไปได้มาถึงปุ๊บเอามาใส่หลัง ก็ค่อยๆขยับค่อยๆขยับแล้วก็เอาใส่หลังเออพอใส่หลังแล้วเออดีขึ้นเราขยับไม่ได้เราก็ขยับได้แล้วพอใส่ตรงนี้ปวดตรงนี้แล้วก็ไปใส่ตรงนี้แล้วก็นอนทับตรงนี้
อ่า อ่า
รู้สึกว่าสันหลัง ดีขึ้นแล้วก็เท้า
อ่า
เรานั่งเท้าเท้าหลัง ให้งอให้งอไปข้างหน้าเพราะธรรมดาเรางอไม่ได้เลยนอนแข็งทื่อเหมือนกับไม้ท่อนหนึ่งเนี่ยแล้วตอนนี้เสร็จแล้วพอเราใช้ไม้นี่แล้วดีขึ้น พอดีขึ้นเราก็ใช้ต่อ ส่วนแขนส่วนหลังส่วนขาเราใช้ได้ทุกส่วนแล้วเราก็ใส่พอใส่มาพอใส่มาแล้วเราไปเรียนนวดแผนไทยมาเราก็เก็บ
อืม
ข้อมูลจาก เจ็ดหมื่นสองพัน เส้นในตัวเราเส้นไหนที่ เราต้องใช้ไม้กดเราก็เอาเส้นนี้ลอกใส่กระดาษกระดาษเก็บเก็บเป็นข้อความแล้วก็มาเรียบเรียงแล้วก็มาไปคัดสรรคัดสรรเข้ามพช
อืม
พอเข้ามพชแล้ว
ป้าคะป้าคะ
ค่ะ
เมื่อกี้ค่ะ ที่ป้าบอกว่า เอ๊ะ มีท่านวดแล้วแบบว่า มันหายเมื่อย มันโอ้โห ปวดหายปวดหลังอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวสิคะ
โอเค
เดี๋ยวสิคะแล้วมาดูกันว่าท่านวดของป้าปุ้มอะอลังการขนาดไหนแล้วใครทำได้เหมือนป้ามั่งเก็บไปเลยค่ะเอามาพึกเอามาพาดหมอรองกระดูกทับเส้นประสาทหายยังปลิดทิ้งค่ะรับรองค่ะ
อ่า เออ เดี๋ยวป้า เดี๋ยวป้าจะโชว์ให้ดูใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
ใช่ใช่เลยค่ะอ่า
โชว์เลยนะคะป้า
อ่า นี่นะคะไม้ ไม้อันนี้นะคะเดี๋ยวป้าสาธิตให้ดู
เป็นการออกกำลังกายนะคะ
อ่าเป็นการออกกำลังกายนะไม้
ทำได้ง่ายๆที่บ้าน
เรานอน
เริ่มต้นจากการนอนนะคะ
การนอนที่เรากระดุกกระดิกไม่ได้แล้วก็เอาไม้เนี่ยใส่เข้าไป
อ่า แล้วก็เอาไม้นะคะรองไปที่หลังนะคะ
ใช่คือหลังแล้วก็ค่อยๆขยับ
อ่า
ค่อยๆขยับ
ค่อยๆขยับแบบนี้ โอ้โห นี่จะบอกว่าคุณป้าอายุหกสิบแปดแล้วนะคะ แข็งแรงมาก เป็นการเริ่มต้นนะท่านี้นี่ เริ่มต้นการบริหาร โอ้โห เหมือนยิมนาสติกเลยค่ะ
แล้วก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่า นับค้างไว้นะคะ สิบ วินาที
อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แล้วก็สลับข้างนะคะ นับไว้ สิบ วินาทีเหมือนกัน
หนึ่งสอง
อ่า
สาม
แล้วก็ปั่นจักรยานอากาศนะคะ
สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ
สิบ ครั้งนะคะ
แล้วพอเราเมื่อยเราก็เท้า เท้า ค่อยๆขยับ
พอเมื่อยเนี่ย
มันก็จะแก้
ก็ค่อยๆขยับนะคะ
อ่าค่อยๆขยับค่อยๆขยับ
เอนขาไปทางซ้ายขวา
และไม้มันจะนวดหลังปุ๊บแล้วก็ขึ้นมา
อืม
เราทำยังไงก็ได้ที่มันอยู่
โอ้โห
ไม้
โอ้โห
ไม้อยู่สันหลังเราทำได้แล้วนวดไปเรื่อยๆพอเราขับเคลื่อนไม้ก็เคลื่อนตามแล้วก็เส้นจะอยู่บนเส้นอยู่กับไม้แล้วก็เขาก็
นี่ อืม ป้าก็บอกว่าเส้นเนี่ยจะอยู่บนไม้นะคะ
อ่า แล้วก็ พอได้พอได้หลังแล้ว
เมื่อกี้ได้หลังไปแล้วนะคะ
แขน
ต่อไปเนี่ยจะเป็นแขน
แขนติด แขนติดระวางข้อนี้ นะคะ
โอ้โห แบบนี้นะคะ วิธีการก็คือ
นี่
นอนทับไปตรงรักแร้
รักแร้แล้วกดค่อยๆกด แล้วก็เลื่อน
ค่อยๆกดแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนตัวไป
เลื่อน กดให้อยู่นิ่งๆพอกดอยู่นิ่งแล้วก็จะเลื่อนไปเนี่ยมันออกปลายนิ้ว
อืม
แล้วก็หมุนแขน อันนี้ได้ได้ ได้แขนชา คนที่แขนไม่รู้สึกใช้ท่านี้ค่ะเนี่ยท่านี้แล้วก็ขยับ จะนวดเราเอง แล้วก็มาพอพอ
เมื่อกี้ได้แขนไปแล้วใช่ไหมคะอ่า
ได้แขนได้แขนแล้วใช่ไหมตอนนี้เราทำได้สะโพก
ใช่ค่ะ
สะโพกไม้ใส่ วางระดับนี้
โอ้
อ่าและและ
ตรงสะโพก
อ่าแล้วก็
โอ้โห โห ร่างกายแบบยืดหยุ่นมากเลยนะคะ
เนี่ยเห็นไหมฮะ
แล้วก็ค่อยๆขยับ
ค่อยๆขยับไม้มันจะนวดสะโพกสลักเพชรเส้นเอ็นของเรา
อย่างนี้ถ้าเราถ้าเราจะออกที่บ้านนะคะ เราจะต้องวางบนพรมหรือเปล่า
บน บนพรมหรือบนที่นิ่มๆหน่อย
อืม อืม เปลี่ยนข้างนะคะ
เนี่ยเราก็สบาย
ไม้นี้นี่ป้าก็ได้ไอเดียมาจากไม้นวดขนม
ใช่ได้ไอเดีย
ของลูกสาว
ได้ไอเดียมาจากไม้นุไม้ขนมแล้วก็แล้วก็ได้เส้นจากเราที่เราเป็นอยู่
<laughs>
และถ้าคนที่นั่งพูดถึงว่าปัสสาวะ
อ่า อืม
กระปิดกระปอยปัสสาวะกระปิดกระปอยใช้ท่านี้เข้าไปเลย
โอ้ โอ้ <laughs> แบบนี้เลย
เข้าไปเลย อ่า
อันนี้สำหรับคนปัสสาวะกระปิดกระปอยนะคะ
กระปิดกระปอยเนี่ย
โอ
ขึ้นหมดเลย้
วางไว้ตรงกลางเลย
วางไว้ตรงกลางเลยอันนี้ไม่ใช่ของผู้ชายนะของผู้หญิง
อ๋อ เฉพาะผู้หญิงนะคะ
เนี่ย เฉพาะผู้หญิงผู้ชายก็ได้เห็นไหมคะเนี่ยมันดึงไปถึงก้นกบไปถึงหางเราอะมนุษย์เรามีหางไหมหางตรงไหนเนี่ย
อ่า
ไม้เนี่ยไปกดหางเราเนี่ยเนี่ยไปจี๊ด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 ขึ้นหลังเลยมันืไปได้เลยเนี่ยแล้วค่อยๆโยกนิดๆน่าน่าเห็นไหมเห็นไหม
อืม อ ม <laughs> ก็ค่อยๆโยกนิดหน่อยนะคะ
ไอเดียเนี่ยแล้วพอมาอันนี้แล้วก็คนที่เป็นตะคริวบ่อยๆเป็นตะคริวที่ขา
ตะคริวที่ขาใช่ไหมคะ อ่า อันนี้สำหรับคนเป็นตะคริวที่ขานะคะก็
อ่าที่นอนไปไหนไม่ได้ที่นั่น
อืม
ที่มันเป็นเยอะๆเป็นที่
วางไว้ตรงบริเวณน่องแล้วก็
วาง ที่น่องแล้วก็
อ่า
โยกนี่เขาจะนวดเราเอง
อืม ทำได้ง่ายๆที่บ้านเลย อันนี้คนคนอยากทำอยากเรียนรู้นี่ต้องมาเรียนกับป้าปุ้มไหมคะ
ก็มาซื้อไม้ป้าปุ้มค่ะแล้วเดี๋ยวป้าสอน
โอ้โห
เสียตังค์แล้วได้ของกลับอ่าเวลาเราเข้าเกียร์แล้วเวลาเราเรานั่งรถเราเข้าเกียร์ป่ะ
<laughs> ค่ะ
เนี่ย
โอ้ <laughs> เหมือนท่าเข้าเกียร์รถ
เข้าเกียร์รถไหมเนี่ยไปเพราะว่าช่วงล่างดันน่องช่วงบนบีบหน้าขา
อันนี้มันช่วยอะไรคะป้าเนี่ย
โอ้โหปวดน่องน่องที่ตึงน่องที่ตึงสะโพกที่นั่งพระเพียบไม่ได้เนี่ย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 นั่งโยกเนี่ยเข้าเกียร์ไปได้เนี่ย
อ๋อ อืม โอ้โห
ได้หมดเห็นไหมฮะ
ไม้อันเดียวทำได้ทั้งตัวเลยนะคะ
อ่าทำได้ทั้งตัวแล้วมือที่ชา
ยังมีมืออีก
มือที่ชา
โห ก็จะเป็นการวางแขนไปนะคะ
อ่า แล้วมือที่ชามาพอมือพอมือชาเสร็จแล้วฝ่ามือเนี่ยมันจะไล่ลมแล้วไปอยู่ที่ฝ่ามือเราก็เอามุมไม้เอาวางกดที่นี่แล้วก็โยกนี่คือนวดมือ
อ๋อ อันนี้ก็คือไล่ลมที่ฝ่ามือ
ใช่ใช่เนี่ยจะโล่งเลยเนี่ยพอได้ได้ฝ่ามือแล้วเราก็มาเอาเท้า
โอ้ ตั้งแต่หัวจดเท้านะคะ
ใช่ใช่
อันนี้ก็เป็นการไล่ลมที่เท้าใช่ไหมคะแล้วค่อยๆกดลงไปเหรอคะ
ใช่ ที่เราเหยียบกะลากะลามจะอยู่นิ่งแต่ของเราอยู่ไม่นิ่ง
อืม อืม
สันตคาตนอกสันตคาตในแล้วก็ ลำไส้เล็กส่วนบนลำไส้ใหญ่ส่วนล่างเนี่ยมันจะอยู่มันจะอยู่ที่เท้าเราหมดถ้าเราขับเคลื่อนเรานวดนวดนวดด้วยไม้เนี่ยมันจะได้ใจ
อืม อืม
ถึงถึงถึงนั่นเลยอะถึงเส้นประสาทเลย
อันนี้
เพราะน้ำหนักเราจะลงไปเยอะ
เราต้องทำนานแค่ไหนอะคะ
ๆแล้วแต่ลูก
แล้วแต่ความเมื่อยของเราเลยอะคะ
เนี่ยสบาย แล้วแต่ความเมื่อยของเราเนี่ยค่ะ นี่ก็เราก็ได้ไปคัดสรร เข้ามพชแล้วเข้าคัดสรรเลยแล้วก็ได้ดาวมา
อืม ได้กี่ดาวคะโอท็อปสามดาว
สามดาว โอท็อปสามดาวแล้วก็เป็นหมอในมุ้งไม้ป้าปุ้ม
อันนี้ หมอ หมอในมุ้งไม้ป้าปุ้มนะคะนี่ป้าขายอันละเท่าไหร่คะ
ค่ะ ขายอันละร้อยห้าสิบค่ะ
ทำมาจากไม้อะไรคะเนี่ย
ไม้มะค่า
อืม
ไม้มะขาม ไม้สัก
โอ้
แล้วก็ไม้สะท้อน
อืม
ความหมายถ้าเราไม้สะท้อนพอเรานวดไปนวดไปปุ๊บโรคภัยไข้เจ็บที่มันอยู่ในตัวเรามันก็สะท้อนไปหมด
ความหมายไง อืม
ไม้สักมันก็มีความศักดิ์สิทธิ์
อืม
ไม้มาฆ่าฆ่ามาให้ตายไปเลย <laughs> นี่คือนี่คือนี่คือความความที่ว่าเคล็ดลับของคนโบราณ
<laughs> อ่า ชื่อก็มา
ใช่ไหม
ช่วยให้อ่ะ
ช่วยให้โรคภัยไข้เจ็บที่น่ะดีขึ้น
อ่า แล้วก็ถ้าคนคนอยากจะมานวดมานวดกับป้าปุ้มอะค่ะต้องเดินทางมาที่นี่ใช่ไหมคะ
ค่ะเดินทางมาหาเรา แล้วมาง่ายที่สุดเลยตอนเนี้ยเขาเขาอะไรนะอ่าอะไรนะเมมเมมว่าอ่า
อืม
ป้าปุ้มนวด แผนโบราณจะมาถึงหน้าบ้านเลยพิมพ์ไปเลย
เออ อ๋อ search ในอินเทอร์เน็ต
ใช่เลย
แล้วหาข้อมูลแล้วมาหาป้าได้เลย
ป้าเลยพอเลยบ้านเรานิดถอยหลัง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 เลยแล้ว
อืม <laughs>
นี่จะเป็นอย่างนี้ของเรามีดี
ค่ะ ค่ะ
คนทั่วประเทศถึงได้มาทั้งในประเทศและต่างประเทศก็มาบ้านเราคือป้าปุ้มเป็นที่ เลื่องลือชื่อเสียงของของเราที่ไปนี่ไม่ใช่ไปว่าจ้างเขาไปเอาชื่อเสียงมาไม่ใช่
อืม
แต่ชื่อเสียงเลื่องลือไปนี่ปากต่อปาก
ใช่
พอนวดหนูไปหนูหายหนูก็ไปเอาพ่อเอาแม่เอาพี่เอาน้องมาแล้วก็กลับมาให้ป้าปุ้ม
อืม
และความรู้ว่าป้าปุ้มจำหนูได้ไหมที่หนูไปตอนโน้นเป็นพี่เป็นน้องกันไปอีกต่อไปก็เป็นญาติกันนี่คือความผูกพัน
อืม ก็เป็นความปากต่อปากนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวข้างในเนี่ยก็ยังมีการนวดนะคะนอกจากมีป้าปุ้มแล้วเนี่ยก็คือตรงนี้เนี่ยเป็นวิสาหกิจชุมชนเนาะก็ยังมีการ
ไปดูไปดูนวด
คนในชุมชนเนี่ยคือป้าปุ้มเขาก็ขยายความรู้ให้กับคนอื่นๆในชุมชนด้วย ซึ่งก็จะเป็นรายได้ของคนในชุมชนไปก็คือเป็นการนวดนั่นเองนะคะ อ่าเดี๋ยวนิ่มถอดรองเท้าก่อนแป๊บหนึ่งโอเค ตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะมีพี่ๆนะคะใน ชุมชนนี้นะคะก็คือตรงอำเภอโพธิ์ทองนะคะจังหวัดอ่างทองนั่นเองค่ะ
เราดูท่าจัดกระดูกไหม
นี่
ท่าจัดกระดูกไหม
ได้ค่ะ เดี๋ยวป้าจะสาธิตท่าจัดกระดูกให้ดูกันนะคะ
อ่า
คือไม่ได้มีแค่นวดคลายเมื่อยอย่างเดียวแต่ยังมีการ
คนไหนดีคนไหน คนไหนร้อนใจมาเลยอนอนหงาย
จัดกระดูกด้วย
อ๋อ เอาหนู
<laughs> เดี๋ยวกำลังหาอาสาสมัครก่อนนะคะ
เอาเอาคนนี้แหละเอานี่แหละนี่คือท่าจัดกระดูกนะคะ
อ่า
เรา warm นิดนึงเรา warm ว่า
มีการ warm นิดนึง
อ่า warm นิดนึงเดี๋ยวเขาจะไม่รู้ตัว warm ให้เขาหน่อยอ่าเห็นไหม
เอ่อ ทำไมจะต้อง warm ก่อนด้วยคะป้า ถ้าจัดกระดูกอะค่ะ
เพราะดีถ้าหัวเข่าเขาติดเราจัดไม่ได้
อืม ถ้าหัวเข่าติดเนี่ยก็จะจัดกระดูกไม่ได้นะคะ
ถ้าหัวเข่าติดจัดไม่ได้นี่เราจัดเห็นไหมหัวเข่าเขาไม่ติดเนี่ย ไม่ติดแล้วก็หมุน
อ๋อ โอ้
นี่
หมุนแบบนี้นะคะ
เออหมุนอย่างนี้นะไม่ใช่ตัวตนของเรา
<laughs> ป้าจะเป็นคนตลกนะคะ
นะคะเราวอร์มทั้งสองข้างเห็นไหมคะ
ก็ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ทำข้างเหมือนกันแล้วก็จะให้เขาตึง เห็นไหม นิดนึง ให้ข้างนี้เออข้างหนึ่ง
โอ้โห บริเวณตรงนวดนะคะ ก็จะอยู่ริมน้ำ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ เพราะว่าป้าเนี่ยเขามีสวนสมุนไพรนะคะ กี่ไร่นะคะป้า
สี่ไร่ค่ะ
สี่ไร่ก็คือสมุนไพรเนี่ยก็เอามาทำเป็น
อ่า เอาแขนขึ้นเลย
น้ำยาเอ่อนวดนะคะ
ขึ้นวางไว้
หรือว่าสเปรย์นวด
อ่างอมาขาหัวขาหัวขานิดนึง งอนิดอ่า โทษนะคะ
นี่เป็นการนวดจัดกระดูกนะคะ
สวัสดีครับ
<laughs>
สวัสดีค่ะ โอ้มีเพลงให้ฟังได้เห็นไหมคะเนี่ย
ตอนนี้ผู้สาธิตของเรา
อ้าวทักถือหน่อย
เชื่อว่าอีกสักพักจะผ่อนคลายนะคะ
ป้าหนูมันเหมือนเป็นตะคริวอ่ะ
เอา เอาแก้เลย
เห็นแล้วเหรอเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะอันนี้คือท่าจัดกระดูก
อ่าก็ เมื่อกี้ก็เป็นท่าจัดกระดูกนะคะ
ค่ะ ขอด้วย
ขอด้วย <laughs> ขออีกคน โอเคค่ะ
อ่าจัดกระดูกสันหลัง
เราไปข้างไหนอ่ะ
อย่างที่ป้าเขาบอกนะคะ ก็คือจัดกระดูกเนี่ย ป้าเขา เคยเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทใช่ไหมคะ ทำให้ปวดหลัง แล้วก็ไปเรียนรู้ไปรักษานะคะ เริ่มจากรักษาตัวเอง ตอนนี้เนี่ยก็เผยแพร่ความรู้ให้คนในชุมชนนะคะ และก่อตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนอาภานวดแผนไทยขึ้นมานะคะ อันนี้ก็เป็นท่าจัดกระดูกนะคะ
ไม่ช่วยอะไรคะป้า
เป็นไงล่ะ
มันมันดีอ่ะ
ฮะ
มันดี
ดีใช่ไหม มันจะเห็นชัดเจน
สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็ เดินทางมานวดที่นี่ได้นะคะ ที่จังหวัดอ่างทองนะคะอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะคะ หรือว่าหาข้อมูลนะคะในอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็โทรมาติดต่อป้าก่อน เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยป้าเขารับได้ประมาณ
เอาแขนขึ้นด้านบน
สิบ คนเท่านั้นนะคะ ต้องมีการจองคิวกันก่อน
งอนิดนึง
อืม
โอเคอ่า
ข้ามขา
โอ้โห
ข้าว่าถ่าย
โอ้โอ้โห
โอ้โหเป็นไงคะ สวัสดีค่ะ
นี่เป็นท่ามาตรฐาน
อันนี้ท่าจากกระดูก กระดูกสะโพกดีหัวเข่าดีไม่มีอะไร
จัดกระดูกสะโพกหัวเข่า
นิสัยก็ดีน่ารัก
<laughs>
เห็นไหมฮะมันจะโล่งเลยอ่ะเอาหนู
โล่งเลยค่ะ
หนูยกขาขึ้นสิ เห็นไหม
โอ้
เออค่ะ
จะแตกต่าง
ใช่ค่ะ
คือกระดูกมาถูกยืดและหยุ่นเพราะว่าเพราะว่าท่านี้ที่คนที่มานวดเรา เพราะว่าที่อื่นเขาไม่มีท่าสวัสดีเขาไม่มีท่าจัดกระดูก
เมื่อกี้เรียกท่าสวัสดีเหรอคะ
แต่ที่เรามี ท่าสวัสดีค่ะ
อ๋อ
ธรรมดาเราเอามือสวัสดีแต่คุณน้องนี่เขาเอาเท้าสวัสดีเออนั่นเลยค่ะแล้วสบายไหมโล่งสุดยอดเลย
อ่า เท้าสวัสดีเลย
ขอบคุณมากเลย
ค่ะสวัสดีจ้ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ประชาชาติธุรกิจออนไลน์เนี่ยก็พามาชมกับวิสาหกิจชุมชนอาภานวดแผนไทยนะคะ ก็ ใครสนใจนะคะก็เดินทางมาได้นะคะ มาพบกับคุณป้าปุ้ม แล้วก็มานวดกันได้นะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยประชาชาติธุรกิจออนไลน์นะคะ ไปก่อนค่ะ คราวหน้าจะมีอะไรมาให้ดูกันอีก อย่าลืมติดตามได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ